สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่น้องกับครอบครัวค่ะ เราก็กำลังจะ ไปหักข้าวโพดกันนะคะ ไปซื้อข้าวโพด ที่ป่าข้าวโพดเลยค่ะ ไปหักที่นู่นเลย เพราะว่าถ้าเราไปซื้อในสวนนะคะ มันก็จะถูกค่ะ ดูค่ะ น้องพอใจหิวข้าวนะคะนะก็กินข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ น้องก็ทำข้าวผัดให้ป๊าป๊าห่อไปกินข้าวเที่ยงนะคะ แล้วก็เอาใส่กล่องไว้ให้น้องพอใจไว้กินหลังเลิกเรียนด้วยค่ะ หิวมากใช่ไหมลูก <laughs> วันนี้กินอะไรที่โรงเรียนคะ
เป็นแพนเค้ก
กินแพนเค้ก อร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยววันศุกร์ตอนเย็น เดี๋ยวให้ป๊าป๊าทำให้กินเนาะ <laughs> ไม่ได้กินนานแล้ว <laughs> ปีนี้เราไม่ได้อยู่ที่สวีเดนเลยนะคะ ตอนช่วงหน้าร้อนก็ไม่ได้แบบ ไปเก็บสตรอเบอรี่กันเลยค่ะ เอามาไว้ทำแยมไว้กินกับแพนเค้กนะคะ เดี๋ยว ไว้วันไหนว่างๆ เดี๋ยวไปหาซื้อ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าว่างก่อนค่ะ เดี๋ยวไปหาซื้อไอ้สตรอเบอรี่อะค่ะ ในแม็กซี่ ไปซื้อมาให้ป๊าป๊าทำแยมนะคะ <laughs> ไว้กินกับแพนเค้ก ค่ะ จริงๆแล้ว เราชอบไปหักข้าวโพดนะคะ อีกป่าหนึ่งค่ะ ก็คือป่านั้นนะคะ ก็คือมันจะอยู่ที่ ฝักละ10โครน แต่ว่าป่าเนี้ยค่ะ เพื่อนน้องคือเขาไปหักมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วมั้งคะ เขาบอกว่าฝักละ8โครน เขาก็ส่ง location มาให้นะคะ เขาบอกว่าป่าเนี้ยก็คือจะปิดประมาณ6 โมงเย็นค่ะ ตอนนี้ก็คือ5 โมงแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าเรารอป๊าป๊าเลิกงานค่ะ พอป๊าป๊าเลิกงานเสร็จก็ มารับนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนน้องไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไร ก็คือแบบว่าเหมือนไม่มีไข้นะคะ แต่ว่าเวียนหัวบ่อยมากเลยค่ะ ก็คือเป็นเวียนหัวมาประมาณ3 วันได้แล้วมั้งคะ ก็คือแบบว่า พอเรามองไกลๆแล้วมันก็จะเบลอแล้วมันก็จะทำให้เราเวียนหัว แต่ว่าเวียนหัวเฉยๆไม่รู้สึกจะอ้วกนะคะ แค่เวียนหัวเฉยๆ น้อง ก็มีพี่นะคะ เพื่อนเขาแนะนำบอกว่าพี่เขาแนะนำบอกว่าแบบ เนี่ยถ้าเรารู้สึกเวียนหัวก็คือให้เราดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย ตอนเย็นนะคะ ก่อนนอนหรืออะไรอย่างเงี้ย น้อง ก็ดื่มซีเดอร์นะคะ ซีเดอร์ไอ ทุกคืนเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มเวียนหัวมา3 วันแล้วนะคะ น้องก็ดื่มซีเดอร์ทุกวันเลย ก็คือแบบว่ามันก็ไม่ได้หยุดหายเวียนหัวนะคะ <laughs> มันแค่ทำให้นอนสบายอะไรเงี้ย ก็ดื่มวันละกระป๋องอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ จะให้ป๊าป๊า โทรบุ๊กเวลาหมอนะคะ เพื่อที่ว่าจะนัดวัน ไปพบแพทย์ดูค่ะ ว่าแบบมันเป็นอะไรทำไมเรารู้สึก แบบเวียนหัวแบบนี้อะไรค่ะ เพราะว่าหลังจากไอ้น้องเป็นเมนเสร็จนะคะ น้องก็เริ่มเวียนหัวอะไรเงี้ย น้องก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเดือนนี้มันเป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็อยากไปตรวจเช็คนะคะ ตอนนี้รถก็ติดไฟแดงอยู่ค่ะ <laughs> แดดก็ส่องตานะคะ วันนี้ค่ะ ก็คือว่าอุณหภูมิอยู่ที่ 22 องศานะคะ ที่ประเทศสวีเดน แต่สำหรับน้องค่ะ ก็รู้สึกหนาวค่ะ 22 องศาเนี่ย เดินไปรับน้องพอใจได้ประมาณ ยังไม่ถึงครึ่งทางค่ะ รู้สึกหนาวก็กลับมาเอาเสื้อแขนยาวนะคะ เสื้อกันหนาวใส่คลุมไปค่ะ ก็คือไม่งั้นไปรับลูก ไปไม่ถึงโรงเรียนค่ะ เพราะว่ารู้สึกหนาว หรือว่าอาจจะเป็นเพราะแบบว่า เราจะเป็นไข้หรือเปล่าน้องก็ไม่รู้นะคะ ที่น้องบอกว่าน้องเวียนหัวอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะ มันแค่รู้สึกหนาว หนาวแบบ หนาวหนาวเข้าข้างในเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้าวโพดที่ป่านี้จะฝักใหญ่ไหมนะคะ เดี๋ยวตามน้องกับ น้องพอใจกับป๊าป๊าไปเลยค่ะ ค่ะ และก่อนจะไปต่อนะคะป๊าป๊าก็จะเติมน้ำมันก่อนค่ะ
Det här.
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่เก็บข้าวโพดแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ เรามาเก็บตรงนี้นะคะ แต่ปีนี้เขาปลูกดอกทานตะวันค่ะทุกคน
Jaha. Nej.
เน่ <laughs> ป๊าป๊าบอกให้ชิมนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าลูกอะไรนะคะ แต่น้องไม่กล้ากินหรอก ฮะ เปรี้ยว โอ้ป๊าป๊าบอกว่ารสชาติมันจะ เปรี้ยวนะคะ
Är det gott?
อันนี้ดอกทานตะวันค่ะ นี่ค่ะคือป่าข้าวโพดนะคะ
Woho! Jag ska läsa på skylten här, pappa.
Jag här. Jag går med dig.
เราสามารถเข้าไปเก็บข้างในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหาเลือกดูนะคะว่าอันไหนแก่ๆ
Jag är Thailand. På farmer.
På farmen.
Jag såg du plocka en. Nej, inte en.
På dem.
Va?
Jag bara känner på dem lite grann.
รวมกับของหนูก็เป็น 200
เอากี่ฝักคะ
ฮะ
เอากี่ฝัก 10
10 pieces, yes.
10 pieces.
Ja, 12 pieces. Mm. Ja, de är i ögonhöjd på dig nästan.
Va?
I dina ögonhöjd, jag får ju titta ner och leta.
Men pappa, den där då? Men nej. Men pappa, kom. ไปเลย แม่ฝั่งนี้ด้วยไหมคะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแม่ดูก่อน
แม่หนูขอพาไปนะ นี่แม่อันนี้ก็ได้ อันนี้ ฝั่งนี้ก็ได้
ดูตรงหมอยมันนะลูก
หมวย
หมอยคืออะไร
นี่เหรอที่มันเยอะๆ
จะดูไว้เนี่ยที่มันแก่ๆดำๆเลย
ถ้ามันดำๆ ไปเลย เดี๋ยวหนูเอาไปให้ป๊าป๊าเองแม่ค่ะ ไม่แน่แม่ ป๊าป๊า วะ แล้วสิไปทางใดล่ะบัด นี้
Här mamma.
เนี่ย
This one.
นี่
And här.
ได้
เดี๋ยวนะคะลูกเดี๋ยวมันจะพัง ต้นหนูยิ่งแผลเอง
Ska du stoppa in den där?
เนี่ยค่ะ
Mm. En, två, tre.
นี่ว่ามามาดีวันดีวันดีวันมาดีวันดีวัน
Tre.
เสียงเหมือนคนไทยเลย สวัสดีค่ะ น้องทำยูทูบเจอพี่คนไทยด้วยนะคะทุกคนค่ะ นะคะ
7.
แถวเนี้ย
Hej, hej. Vad är det på dig?
Åtta. Kaboom, kaboom, kaboom. Är den här bra?
Nej, mamma kan ta dem. Hon är ju expert.
Därför hon har barn
Mm.
som är exakt. Nio. แม่อันสุดท้าย
อีกอันนึงใช่ไหมคะ
อันสุดท้าย
โอเค
You want more or enough?
สองอันนะ
เฟลไหม
เร็ว
Yeah, take two more.
วู
We can put in freezer.
้ ฟรีเซอร์
Mm, yes, can.
ตอนแรกนะคะ น้องก็ plan ว่าจะซื้อ10 ฝักนะคะป๊าป๊าว่าเอาอีกไหม
นี่ไงนี่ไงแม่แม่แม่นี่ไง
ก็เลยจะเอา2ฝักค่ะ
Ja.
เดี๋ยวจะ
Annars finns det en där på dig. Ser du den?
ฮะ
Ser du den som är där?
นั่น
ป๊าป๊าบอกน้องนะคะว่าเวลาเก็บให้เธอจับดูตรงนี้นะคะ
Mm.
ถ้าเกิดมันเต็มเต็มนะคะ ก็แสดงว่ามันแก่แล้วนะคะ ป๊าป๊าบอกว่ามีคนบอกป๊าป๊านะคะ
แม่อันนี้ได้อันนี้ได้ ไอ้นี่มันจะเต็มแล้วนะคะทุกคนคนละ
Mm. Jättemånga. Där är en.
นี่ไง
นี่ไง
วุดวุดวุด
โอเค enough
เอ้ยนับค่ะ
Mm. Okej, då åker vi hem.
ดูค่ะทุก คน เยอะเลยค่ะ
แจ็คพอต
<laughs> พ่อกับลูกกำลังลุ้นกันนะคะ <laughs> โอเค <laughs> แจ็คพอต
Pappa, vi här.
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปจ่ายตังค่ะ ที่นี่ไม่มีคนเฝ้านะคะ แต่ว่าเราก็จะสวิตช์ตังให้เขาเองเลยค่ะ เขาก็จะมี หมายเลขนะคะ หรือว่า QR code ให้เราสแกนแล้วก็โอนเงินไปได้นะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะป๊าป๊าก็กำลังจะ จ่ายตังค่ะ
Är den som är
เราก็หักมา 12 อันนะคะ 12 ฝัก
Så, jag ska
นี่ก็เป็นถังที่แบบว่า ถ้าเกิดเราขี้เกียจเดินเข้าไปหักเอานะคะ เราก็มาหยิบเอาในนี้ได้ค่ะ
แต่ว่ามันหมดแล้ว
แต่ว่ามันหมดแล้วค่ะ
อันนี้ก็มีนะคะ
ไหนคะ
สามารถ
อ๋อ ถังแช่เย็น
โคตรหนาวอีหลี
<laughs> ค่ะ ตอนนี้ป๊าป๊าก็จ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะกลับบ้านนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องพอใจและครอบครัวค่ะ เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกการกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าติชมได้นะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ